อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรซะลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอาตินุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของท่านเชคศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านถือเป็นคณาจารย์ที่สันทัดในเรื่องของหลักอากีดะห์แล้วก็กลุ่มก้อนต่างๆแล้วก็ท่านก็มีความถนัดในเรื่องของ ประเด็นของกลุ่มต่างๆหรือแนวความคิดร่วมสมัย หนังสือตำราของท่านมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ถูก ถ่ายทอดด้วยกับ ผลงานเขียนของท่านในห้องสมุดมากมายหนึ่งในนั้นหนังสือตำราเล่มนี้ผมก็ได้มาในสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ก็ในวันนี้อยากที่จะต่อในข่าวที่แล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดถึงเงื่อนไขคำปฏิญาณตนมีอยู่8เงื่อนไขด้วยกันวันนี้เราจะเข้าสู่เงื่อนไขที่4นั่นก็คือน้อมนำปฏิบัติคำว่าน้อมนำปฏิบัติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในหลักภาษาอาหรับนั่นก็คืออันอินกียาต อันอินกียาตหมายถึงอะไรการน้อมนำปฏิบัติมันอยู่สวนทางกับอะไร ลิตตารกีการทิ้งไม่ยอมรับ ไม่ยอมปฏิบัติตามบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะการปฏิบัติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันจะต้องอะไรรักษาจนกระทั่งเขาจบชีวิตของตัวเอง จนกระทั่งชีวิตของตัวเอง หมดลมหายใจเขาจะต้องปฏิบัติบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องรักษาเงื่อนไขนี้ จนกระทั่งชีวิตของเขา จบสิ้นบนโลกดุนยานั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการประกอบพิธีฮัจญ์การจ่ายซะกาตการทำความดีการกระทำต่างๆที่เป็นบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เงื่อนไขของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาจะต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำหลักความเชื่อหรือหลักปฏิบัติก็ตามด้วยกับถ้อยคำที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เงื่อนไขนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะ นำเรียนว่าเป็นเงื่อนไขที่พูดถึงเรื่องอะไร เมื่อเวลาเราบอกว่าน้อมนำปฏิบัติเงื่อนไขนี้มันสอดคล้องกับ เงื่อนไขต่างๆที่อยู่ในคำปฏิญาณตนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้อธิบายไว้อย่างไรบ้างนั่นก็คืออันอินกิยาตบินมุสตันซามาตินกอบูล วะละอัลลัลฟัรกบัยนะฮูวะบัยนัลกอบูลอันนันอินกิยาตฮุวัลอิตติบะบินอัฟอานวัลกอบูลุอิซฮารุซิฮะติมะนาซาลิกะบิลกาลวะยันซัมมินฮุมาญะมีอันอิตติบะ วะลากินอันอินกิยาตฮุวัลอิสติสลามวันอิดอานวะอาดามุตตะอักกุบลิชัยอินมินอะห์กามิลลาฮิ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อนอยากที่จะเท้าความเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของอะไรอัลกอบูลอัลกอบูลก็คือการยอมรับนั่นเองการยอมรับ หลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาเรายอมรับแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องผ่านกระบวนการน้อมนำปฏิบัติหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเมื่อเรายอมรับ สิ่งที่มัน เป็นความจำเป็นสำหรับผู้ที่ยอมรับนั่นก็คือเขาจะต้องน้อมนำปฏิบัติ น้อมนำพระดำริที่มาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะละอัลลัลฟัรบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าข้อแตกต่างอาจจะ มีความคล้ายคลึงกันแต่มีข้อแตกต่างระหว่างการยอมรับกับการน้อมนำปฏิบัตินั่นก็คืออันอินกิยาต การอันอินกิยาตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการน้อมนำปฏิบัติหมายถึงการตาม การเชื่อฟัง ด้วยกับการปฏิบัติ ส่วนอัลกอบูลหมายถึงการเปิดเผย ความหมาย ด้วยกับคำ ด้วยกับถ้อยคำว่าฉันนี่ยอมรับต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์เปิดเผยตนเองว่าฉันเนี่ยยอมรับฉันยอมจำนนต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ฉันไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการกราบไหว้อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสองประการเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันเมื่อคุณยอมรับคุณจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ไม่มีทางพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่บอกว่าผมยอมรับแต่ผมไม่ยอมที่จะกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง หรือ จะบอกว่าฉันเนี่ยยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ และประกาศตนว่าฉันเนี่ยไม่ยอมรับก็ ไม่ได้เหมือนกัน เพราะคนเราเมื่อเวลาน้อมนำปฏิบัติเขาจะต้องยอมรับ เขาจะต้องยอมรับก่อนไม่ใช่ถูกขู่เข็นไม่ใช่ถูกอะไรเขาเรียกว่าถูกขู่เข็นให้กระทำหรือให้พูด เขาจะต้องผ่านกระบวนการเมื่อเวลาน้อมนำปฏิบัติเขาจะต้องยอมรับอยู่ในหัวใจของเขาและเปิดออกมาเปิดเผยออกมาหากเปิดเผยไม่ได้ให้หัวใจของเขา เป็นตัวการันตีว่า เขาเป็นผู้ที่ไม่ปฏิเสธต่อถ้อยคำของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นการยอมรับและน้อมนำปฏิบัติ มันมีความหมายเดียวกันนั่นก็คือจะต้องเชื่อฟังจะต้องปฏิบัติตาม วะลากินอันอิงกิยาตส่วนการน้อมนำปฏิบัติถือเป็นการอะไรซีโรราบ เป็นการซีโรราบอย่างสิ้นเชิงด้วยกับหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยกับการปฏิบัติ ไม่ ลดละ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือระงับไม่กระทำบทบัญญัติหนึ่งบทบัญญัติใดของอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ อยู่ในหนังสืออัชชะฮาดะตาน และความหมายทั้งสองของมัน ของท่านเชคอิบนูจิบรีนหน้าที่81ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลงมาดูหลักฐานต่างๆที่บ่งชี้ถึงการน้อมนำปฏิบัติหลักฐานที่หนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมัยยุสลิมวะจฮะฮูอิลัลลอฮิวะฮุวะมุฮซินุนฟะกอดิสตัมซะกะบินอุรวะตินวุสกออยู่ในซูเราะตุลุกมานโองการที่22อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ยอมจำนน ใบหน้าของเขาไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่ากับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่สวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์เป็นผู้ที่ กระทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่ากับว่าเขานั้นได้ยึดสายเชือกอันมั่นคง นั่นก็คือสายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักฐานที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมันอัฮซะนุดีนะ มิมมันอัสลามะวะจฮะฮูลิลลาฮิวะฮุวะมุฮซินุวัตตะบะอะมิลละตะอิบรอฮีมะฮะนีฟะอยู่ในซูเราะตุนนิซาโองการที่125อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ยอมจำนน ซีโรราบต่อหลักการศาสนา และเขาได้ยอมจำนนได้ทำให้ใบหน้าของเขายอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่ซีโรราบต่ออัลลอฮ์ <coughs> และเขาได้เจริญรอยตามแบบอย่าง แนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง <coughs> เป็นแนวทางที่อะไร ออกมาจากการตั้งภาคีสู่การตั้งการอะไรการ ตั้งเจตนาบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหลักฐานที่3พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอานีบูอิลาร็อบบิกุมวะอัสลิมูละฮูอยู่ในซูเราะตุซซุมัรโองการที่54อัลลอฮฺได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายจงย้อนกลับไปยังผู้อภิบาลของพวกท่าน และจงซีโรราบต่อพระองค์ และหลักฐานที่4พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะฮาวาฮูตะบะอัลลิมาจิตุบิฮิ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีคนหนึ่งคนใด ที่จะศรัทธาในหมู่พวกท่านจนกว่าอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาจะต้องตามในสิ่งที่ฉันนั้นได้นำมาหมายถึงว่าจะต้องระงับอารมณ์ของเขาอยู่ใต้ บทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่นำจิตใต้สำนึกของเขาไม่นำอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาอยู่เหนือหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้ถือว่าเป็นหะดีษที่อะไร สามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานได้ อยู่ในหนังสือญามิอุลอูลุมวัลฮิกัมของท่านอิบนุรอญับเล่มที่2หน้าที่593และ395และในหนังสือมิชกาตุนมะซอบียะห์ของท่านอิหม่ามอันบานีเล่มที่1หน้าที่59และหนังสือซีลาลุนญันนะห์บิตัครีจินซุนนะห์หน้าที่12นี่คือหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่จะมาตอกย้ำว่าเรานั้นจะต้องอะไรน้อมนำปฏิบัติเมื่อเวลาเชื่อต่ออัลลอฮ์ยอมรับต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์เราจะต้องน้อมนำ คำสั่งใช้ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เงื่อนไขที่5พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออัสซิดกุลมุนาฟีลิลกะซิบ จะต้องมีความจริงใจความจริงใจมันจะอยู่คู่ขนานไม่มีทางที่จะอะไร มาบรรจบกันนั่นก็คือการโกหก เราจะต้องมีความจริงใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงื่อนไขนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องเพื่อที่จะเป็นการแยกแยะระหว่างบรรดาผู้ที่กลับกรอกกับบรรดาผู้ที่ เป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงื่อนไขนี้หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าอายะกูนะซอดิกอนฟีกอลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะติกาดุมัตลูลิฮาซิดกันยูนาฟิลกะซิบิ ظاهرا ويمنع من النفاق باطنا فلا يخالف ظاهره باطنه บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าหมายถึงว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยเขามีความจริงใจคำพูดของเขาเนี่ยสัจจะ ในการเปล่งด้วยกับถ้อยคำที่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์และจะต้องเชื่อในสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่เขาได้ยืนยันต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความจริงใจ และไม่เจือปนกับการโกหกไม่ว่าเปิดเผย หรือซ่อนเร้น จะต้องอะไรมีความจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอะไรเป็นผู้ที่มุนาฟิกในเชิงหลักความเชื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะมุนาฟิกในเชิงหลักความเชื่อ พูดออกมา แต่ภายในหัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะลายุคอลิฟ และ สิ่งที่อยู่ภายนอกของเขาจะต้องไม่ค้านกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเขาเหมือนกับมุนาฟิกที่อะไรภายนอกเนี่ย ดูเหมือนว่าดูดีแต่ภายในนั้นเปื้อนไปด้วยการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบันยะตะวาตะซอฮิรุฮูมาบาตินิฮิ สิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ภายนอกจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ที่อยู่ภายในหัวใจของเขาจะต้องมีความจริงใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาฟีบาติลิกัลบิฮิมาอามายะกูลุบิลิซานิ และสิ่งที่เขาเปล่งออกมาเขาพูดออกมาภายในหัวใจของเขา สิ่งที่เขาเปล่งออกมาด้วยกับลิ้นของเขาจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเขา วะยะจรีอาลาจาวาริฮิมินันอะมาน และหลังจากนั้นเมื่อเขาจริงใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานของเขาก็จะฉายออกมา เป็นรูปธรรม ไม่ใช่ ยอมรับยอมจำนนเชื่อแต่ไม่ปฏิบัติก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ ปฏิบัติไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดไม่ทำอะไรเลย กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องวะฮาซาฮุวะซิดกุลลซียัมนะมินันนิฟากิบาตินัน เงื่อนไขนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นเงื่อนไขที่สำคัญเพราะจะมาหยุดยั้ง บรรดาผู้ที่กลับกรอกที่อยู่ภายในหัวใจของเขาปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกะซาลิกะลายัซฮรอะลาจาวาริฮิมายุนากิดุมาฟีกัลบิฮิมินันอิอติกาดบิมัตลูลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุกตะฎอฮา วันยะกีนุบิฮิวะฮาซาฮุวะซิดกุลลซียูนาฟีอัลกะซิบะซอฮิรัน บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าในทำนองนั้นแหละ เมื่อเวลาเขาจริงใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความจริงใจของเขาจะต้องไม่ปรากฏออกมาด้วยกับคำพูดหรือการปฏิบัติของเขาที่ค้านกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเขา ไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อหรือสิ่งที่บ่งชี้ถึงคำว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ หมายถึงว่าเขา กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การปฏิบัติของเขาเนี่ยจะต้องไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไม่ก้มกราบต่อสิ่งอื่น นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เพราะคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นคือไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และนำมาปฏิบัติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และมั่นใจด้วยกับถ้อยคำเหล่านี้นี่คือการจริงใจที่มันเป็นเหมือนกับคู่ขนานของคนที่กลับกรอกคนที่โกหก ต่อหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ภายนอก ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมาดูหลักฐานมีอะไรบ้างหลักฐาน บ่งบอกถึงคนที่จริงใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้สมญานามนั่นก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกเป็นผู้ที่จริงใจที่สุดจอมจริงใจต่อหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงื่อนไขนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลักฐานที่หนึ่งดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะลิฟลามมีม อะลิฟลามมีมถือเป็นอักษรย่อหนึ่งที่ไม่มีความหมายไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะฮะซิบันนาสุอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์จะคิดหรือว่า พวกเขาจะถูกทิ้งให้อยู่เดียวดาย โดยที่ให้เขากล่าวตามอำเภอใจว่าฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วพวกเขาจะไม่ถูกสอบสวนไม่ถูกทดสอบ วะละกอดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิม และแท้จริงเราได้ทดสอบบรรดากลุ่มชนที่มาก่อนพวกเขาวะลายะละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะลายะละมันนันกาซิบีน ดังนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่ง บรรดาผู้ที่สัตย์จริงบรรดาผู้ที่จริงใจ และพระองค์ทรงรู้ดียิ่งว่าใครเป็นผู้ที่กลับกรอกและปิ้นป้อนต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะตุลอันกาบูตองค์การที่1และองค์การที่3และหลักฐานที่2พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิซาจาอะกัลมุนาฟิกูนกาลูนัชฮะดุอินนะกะละรอซูลุลลอฮิวัลลอฮุยะละมุอินนะกะละรอซูลุวัลลอฮุยัชฮะดุอินนัลมุนาฟิกีนะละกาซิบูนอยู่ในซูเราะตุลมุนาฟิกูนองค์การที่1พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเมื่อ บรรดาผู้ที่กลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อได้มาหาเจ้า พวกเขากล่าวว่าเราได้ปฏิญาณตนแล้วว่าท่านนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์ แต่หารู้ไหมว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีว่าแท้จริงท่านรอซูลคือรอซูลของพระองค์และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งกว่าอีกว่าพวกเขาเหล่านั้นที่ปฏิญาณตน คือบรรดาผู้ที่กลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อที่พวกเขานั้นโกหกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกหกต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาวิชาการได้กล่าวว่าฟันมุนาฟิกูนะยะกูลูนะบิอัลซินะติฮิมวะลากินนะฮุมยุงกิรูนะมัตลูลัชชะฮาดะติบิกูลูบิฮิม บรรดาผู้ที่กลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อเนี่ยพวกเขากล่าวด้วยแค่เพียง ปลายลิ้นของพวกเขาเท่านั้นแต่ภายในจิตใจของพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยการปฏิเสธด้วยกับถ้อยคำปฏิญาณตน ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสิน ว่าถ้อยคำที่พวกเขาเปล่งออกมาคือถ้อยคำที่เป็นการโกหก บิอันนะมุจัรดันกอลิบิลลิซานลายุนจีฮิมบันฮุมฟิดดัรกินอัสฟลิมินันนาร์ การที่พวกเขาเปล่งออกมาด้วยกับคำปฏิญาณตนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแค่เพียงปลายลิ้นเท่านั้น มันไม่ทำให้เขานั้นรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มันไม่ทำให้อัลลอฮ์ทรงทำให้พวกเขารอดพ้นจากการลงโทษของพระองค์ได้ แต่ ยิ่งหนักไปกว่านั้นพวกเขาจะอยู่ในอะไรชั้นที่ต่ำที่สุดในไฟนรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกินอัสฟลิมินันนาร์ นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่ปิ้นป้อนต่อหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลักฐานที่3พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินอะฮัดินยัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ซิดกันมินกัลบิฮิอิลลาฮัรรมะฮุลลอฮุอะลันนาร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแด่การเคารพภักดีเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาปฏิญาณตนว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ มีความจริงใจ ที่ออกมาจากก้นลึกในหัวใจของเขา เว้นแต่เขาจะได้รับสิทธิ์นั่นก็คืออัลลอฮ์จะห้ามให้เขานั้นเข้าสู่ไฟนรกนี่คือความประเสริฐอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับคนที่จริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรี และก็หลักฐานที่4พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฮีนะอัลละมะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันอะรอบียะ ชะรออิอันอิสลามวะกาละละฮุนอันอะรอบีวัลลอฮิลาอาซีดุอะลัยฮะวะลาอังกุซุมินฮะกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัฟละฮะอินซอดัก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดกับอาหรับชาวชนบท พูดถึงบทบัญญัติต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและชาวชนบทได้พูดแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันจะไม่เพิ่มหลังจากนี้อีกต่อไปและไม่ลดหลังจากมันอีกต่อไปหมายถึงบทบัญญัติของอัลลอฮ์ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เขาคนนี้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วหากเขาพูดจริง หากเขาจริงใจ ต่อถ้อยคำที่เขาเปล่งออกมา หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเงื่อนไขที่6เงื่อนไขที่6ถือเป็นเงื่อนไขที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะจะแยกระหว่างบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์และบรรดาผู้ที่ ให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออันอิคลาซูอันมุนาฟีลิชิรกิการบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นคู่ขนานที่ไม่มีวันที่จะมาบรรจบระหว่างการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรคือการบริสุทธิ์ใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือยูรอดูบิฮาอัชชัร ตัสฟียะตุลกัลบิวะตัคลีซุฮุมินกุลลิมายูดอดุมะนาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้อธิบายเงื่อนไขนี้นั่นก็คือการขจัดการเจรไนหัวใจให้มีความสะอาด จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหักห้ามหรือมันค้านกับถ้อยคำความหมายของคำว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตัสวียะตุลอิบาดะห์วะตัคลีซุฮามินชาวาอิบิชชิรกิวัรริยา และเป็นการ ขจัดทำให้อิบาดะห์นั้นมีความหมดจด มีความสะอาดเจรไนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปอะเปื้อง การตั้งภาคีการโอ้อวด และต่อมานั่นก็คือวันอิคลาสุอันตะกูนันอิบาดะตุลิลลาฮิวะฮดะห์ การบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่ให้อิบาดะห์ต่างๆทั้งหมดนั้น แด่อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว ดูนะอัยยุสรฟะมินฮะชัยอุลลิฆอยริลลาฮิอัซซะวะญัลลามะละกุนมุกัรรับ วะลานบียุนมุรซัน จะไม่ นำอิบาดะห์สิ่งหนึ่งสิ่งใดมอบให้แก่สิ่งอื่นมอบให้แก่ผู้อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นมะลักที่ใกล้ชิดอัลเลาะห์มากที่สุดหรือนบีที่ถูกส่งมายังมวลมนุษย์ ก็ไม่มีทางพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คำพูดนี้อยู่ในหนังสืออัชชะฮาดะตานมะนาฮุมะวะมาตันตันซิมุฮูกุลละมินฮุมาของท่านอิบนุจิบรีนหน้าที่83และก็84หลักฐาน ของการบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนึ่งในหลักฐานนั่นก็คือดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะลาลิลลาฮิดดีนุลคอลิสจงทราบไว้เถิดว่าการอิบาดะห์คำว่าศาสนาในที่นี้หมายถึงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์นั้นจะต้องมอบให้แด่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะห์ซุมัรองค์การที่3หมายถึงลายักบาลุลลอฮุมินันอามัลิอิลลามาอัคลศฟีฮินอามิลลิลลาฮิวะฮดะฮ์ลาชะรีกะละฮู องค์การนี้ได้บอกว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่าอัลลอฮ์จะไม่รับ ไม่ว่าการงานใดก็แล้วแต่เว้นแต่การงานเหล่านั้นจะบริสุทธิ์ใจ ผู้กระทำบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวไม่มีภาคีใดๆพร้อมกับพระองค์และหลักฐานที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนฮุนาฟาอะ อยู่ในซูเราะตุลบัยยินะห์องค์การที่5อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าพวกเขาจะไม่ถูกสั่งใช้เว้นแต่ให้พวกเขานั้นได้เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์แด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาคือผู้ที่อยู่บนทางนำที่ถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลักฐานที่3ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะฮัรรมะอะลันนารมันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยับตะกีบิซาลิกะวะจฮัลลอฮ์ แท้จริง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะหักห้ามไม่ว่าใครก็แล้วแต่ จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ไฟนรก หากเขามีความบริสุทธิ์ใจ แสวงหาพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับถ้อยคำที่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้ก็ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีบทว่าด้วยกิตาบุสศอลาห์ บทว่าด้วยหนังสือกิตาบุสศอลาห์และบทว่าด้วยอันมาซายิดะฟินบุยูต และก็ในบทว่าด้วย การบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานที่กระทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหลักฐานที่สี่นั่นก็คือดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสอาดุนนาซิบิชิฟาอะติมันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คอลิซัลมินกัลบิฮิ มนุษย์ที่ปลื้มปิติมากที่สุดด้วยกับการได้รับการไกล่เกลี่ยของฉันการช่วยเหลือของฉันคือผู้ที่กล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขามีสภาพที่บริสุทธิ์ที่มาจากก้นลึกของหัวใจของเขาหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรี นี่คือจุดเด่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่มีความสำคัญมากในการรักษาโดยการที่เรานั้นรักษาความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดที่ผมได้บอกตั้งแต่เงื่อนไขที่1จนกระทั่งเงื่อนไขที่6เราจะต้องรักษาเท่าชีวิตเหนือชีวิตของเราไม่ใช่เท่าชีวิตเหนือชีวิตของเราด้วยซ้ำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจนกระทั่งความตายได้มาประสบแก่ พวกเราพี่น้องดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบุตร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยากีนจงเคารพอิบาดะห์ด้วยกับความบริสุทธิ์ จนกว่าความตายนั้นจะมาประสบแก่ท่านนี่คือเงื่อนไขหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเติมเต็มความรู้ซึ่งกันและกันเป็นการสะกิดซึ่งกันและกันทั้งตัวของผมเองและตัวของผู้พูดและตัวของผู้ที่ฟัง การบรรยายในครั้งนี้เพื่อเป็นการอะไรเติมเต็มซึ่งกันและกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในเงื่อนไขที่7และก็เงื่อนไขที่8ค่อนข้างที่จะยาวสักนิดหนึ่งในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็อินชาอัลลอฮ์เราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์